โรตีสายไหมไม่ใช่แค่ของหวานธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของมรดกอาหารริมทางของไทยที่เต็มไปด้วยสีสัน กลิ่นหอมและเสน่ห์ที่ยากจะลืมเลือนของหวานชนิดนี้ประกอบด้วยสองส่วนหลักคือแผ่นโรตีที่นุ่มบาง และเส้นสายไหมที่ทำจากน้ำตาลซึ่งถูกดึงจนเป็นเส้นฝอยละเอียดยิ่งกว่าฝ้าย เมื่อนำมารวมกันจะกลายเป็นขนมที่ทั้งสนุก อร่อยและน่าประทับใจในทุกคำ แผ่นโรตีทำจากแป้งโดที่เรียบง่าย นวดและรีดจนบางแล้วนำไปย่างบนกระทะจนมีสีน้ำตาลทองอ่อนๆ และมีความเหนียวนุ่มในทุกแผ่นบางสูตรจะมีกลิ่นหอมจากใบเตยหรือมะพร้าวเพิ่มเข้ามาทำให้โรตียิ่งน่ากินและมีกลิ่นหอมอ่อนๆที่เข้ากันได้ดีกับความหวานของสายไหม สายไหมนั้นทำจากน้ำตาลที่ถูกดึงและพับซ้ำไปซ้ำมาจนได้เป็นเส้นฝอยละเอียดยาวหลากสีสัน เช่นสีชมพูเขียวเหลืองและขาวมีความหวานพอดีไม่เลี่ยนและละลายในปากได้อย่างนุ่มนวล สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดของโรตีสายไหมคือความประณีตในกระบวนการทำ การได้ชมแม่ค้าหรือพ่อค้าขายโรตีสายไหมแสดงฝีมือในการดึงสายไหมให้เป็นเส้นละเอียดเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น การประกอบขนมโดยการห่อเส้นสายไหมลงบนแผ่นโรตีด้วยความชำนาญแสดงให้เห็นถึงงานฝีมือของชาวไทยที่ถูกถ่ายทอดกันมาหลายรุ่น โรตีสายไหมไม่ได้มีดีแค่รสชาติและรูปลักษณ์เท่านั้น แต่ยังเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมไทยอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นแหล่งต้นตำรับที่ขึ้นชื่อ เป็นขนมที่มักพบในงานวัดตลาดนัดหรือเทศกาลต่างๆ และยังเป็นที่ชื่นชอบของคนทุกเพศทุกวัย ความพกพาสะดวกและวิธีการรับประทานที่ง่ายทำให้โรตีสายไหมกลายเป็นของหวานยอดนิยมสำหรับทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยว ในวิดีโอนี้คุณจะได้พบกับรีวิวรายละเอียดของโรตีสายไหม ทั้งรสชาติเนื้อสัมผัสขั้นตอนการทำอย่างใกล้ชิดพร้อมกับบรรยากาศของถนนสายอาหารไทยที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา และเสียงหัวเราะของผู้คนที่หลงรักขนมไทยแสนพิเศษชนิดนี้ นี่คือ ThaiBites ช่องที่นำเสนอประสบการณ์อาหารริมทางของไทยแท้ๆจากขนมโบราณไปจนถึงเมนูสุดครีเอทีฟ หากคุณรักในอาหารไทยและอยากเรียนรู้วัฒนธรรมผ่านรสชาติของจริง อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆจากหัวใจของอาหารไทยแท้